สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อเปิดคลิปออกมาก็อยู่ที่นาของเฮาเองเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นมาดุดที่ให้พี่น้อง คือดุดนี่เฮาสิปลูกมันพี่น้อง แต่บ่ฮู้ดอกว่าสิได้หรือบ่ได้ เป็นแบบใดเนาะ กะ ทำอิฐนะบอกเพิ่นว่าที่ซาวปลาย แล้วเพิ่นมาดุดนาพ่อเฒ่าติดกันพี่น้อง เพิ่นก็ มาลงให้เลย เพราะว่า ลุงของเฮาเองเป็นนายหน้าพี่น้องเอ้ย ก็บอกว่าอย่าพาวอย่าพาวเพิ่นก็ว่าเอารถน่ะเอารถน่ะพอเทินเข้ามาเลย ก็เลยว่าเอาเลยเนาะเพิ่นก็ว่าสิเว้าให้ดอกเพิ่นว่า กกลำเกี้ยงอันนี้คือสิเอาออกบ่ได้เลยพี่น้อง มันใหญ่ยันถึกสายไฟแหน่ก็ปานนี้เนาะ เพิ่นเทยแล้วพี่น้องเอ้ยเทยแล้ว ตอนนี้กำลังไถเนาะ ตอนนี้กำลังไถ ไถแล้วก็ มื้อนี้ก็อยากค่ำแหน่แล้วแหละ คือสิมื้ออื่นพู้นแหละยกร่อง ก็มีเวียกมาแล้วเด้อบาดนี้ บ่จักสิ ตัดลำมันปลูกบ่จักสิเฮ็ดรั้วได้บัดนี้ คือสิบ่ได้พักอยู่ซื่อๆดอก เยอะ อันนี้ก็มาจับผู้บ่าวบ่ เบิ่ง เบิ่งผู้บ่าวดุดมันบ่ อ่าในที่ดุดนี่ก็คือสองไร่พี่น้องเอ้ยต่อต่อไม้หลายเพิ่นก็เลยเอาแผงเนาะ มันมีแต่ตอไม้วิกหั้นนะต้นวิกต้นโยคาหั้นนะพี่น้อง เพิ่นว่ามัน ยากยากอิหยังข้อยก็บ่เข้าใจดอก ก็เลยเอาแผงเนาะ พอดีอั่นสี่ล้านแปดพี่น้องข้อยก็เอิ้นห้าล้านเลยซะลดให้สองเนาะ คือสิแม่นลดให้นายหน้าหั้นแหละสองแสนนะ ก็เลยเอิ้นว่าห้าเลยซะเนาะ กะ มื้ออื่นน่าจะแล้วพี่น้อง มันก่อนมันสิแพงนี่มันแพงนำตอไม้หลายพี่น้องเอ้ย คันว่ากว้างบ่ก็บ่ค่อยกว้างปานใด เพิ่นเอานำตอหลายแล้วก็เพิ่นดุดออกให้หลายหั้นนะ ก็น้ำมกน้ำมันเพิ่นหั้นนะหยอกรถอยู่ห่ะ โอ้ยบาดน้อยๆรถสิเหยียบขี้แตกแล้วเนาะ มาพี่หนูน้อยหนูยังมาแม่มาแม่ ไถออกมันแปลนแล้วก็กว้างเองพี่น้องเอ้ย ถึงบ่ได้เด้สิได้มีคือหมู่ <laughs> ปานใดสิได้นั่งรถคือหมู่ แต่ต้นอันนี้เพิ่นเอาออกบ่ได้ อันนี้ก็เอาออกได้อยู่ต้นสาดนี่แต่มันถูกสายไฟตัดเอาเอง ฮ้อนเอาเอง ดุดแล้วก็เป็นดินทรายเนาะบ่ได้เป็นดินอันน่ะ บ่ได้เป็นดินหมักหิน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเพิ่นก็ ดุดตอออกเนาะสวนอีแม่ก็ยังคือเก่า สวนผักเรา พู้นแหละลงไปฮอดคอกแบ้พู้น แบ้เพิ่นก็ย้านรถอยู่พอแฮง อืม ควันกุ้มๆพี่น้องเอ้ย น่าจะมื้ออื่นเพิ่นมายกร่องให้ มื้อนี้เพิ่นน่าจะไถไว้ซื่อๆ ส่วนแบ้ก็ป้าผู้สาวมานำเด้อมื้อนี้เสน่ห์แรง ตั้งแต่ทาขาวแดงให้นี่ผู้สาวแล่นนำ <laughs> หล่อแล้วผู้สาวแล่นนำแล้ว แปลนเบิดเลยสุดแดนเลยเนาะพี่น้องสุดแดนเลย ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ากว้างหอมส่ำใดก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มีแต่อีพ่อจัดการเลยเว้าว่าเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้มีแต่ให้เพิ่นเว้าข้อยเว้าเองก็เว้าบ่เป็น ให้ติก็ข้อยก็บ่ฮู้แนวสิติเนาะ ก็มีแต่อยากให้ยกร่องใหญ่ๆให้แล้วก็ เอา เอาตอออกให้ได้หลายๆหั้นแหละ คันสิติแนวอื่นก็จักสิติแบบใดติบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> ลำมันก็สิตายเบิดแหละ หดซุมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็บามื้อหด ตะเวนตกดินแล้วจ้า ยังบ่เมื่ออยู่เนาะ โอ้ซามาซาจักมาแต่ไสโอ้โอ้โหโอ้ <laughs> ผู้บ่าวสิโคมแหละ <laughs> ถ้าต่อมื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นมายกร่องให้ มื้อนี้เพิ่นดุดตอแล้วก็ไถให้เนาะ มื้ออื่นเพิ่นมายกให้ แบนเบิดเลยนะแถวนี้ สบายดีมือใหม่เด้อพี่น้องก็มาต่อคลิปมื้อนั้นเนาะ เพิ่นได้ดุดได้เทยให้อีกแล้ว มื้อนี้เพิ่นสิยกร่องให้เลยมื้อนี้ เฮาก็สิตัดลำมันเตรียมปลูกแล้วพี่น้องก็ตัดได้หลายเติบแล้วนี่นี่ บ่ได้ไปทางใดดอก เด้ผู้คนลำมันให้ก็ได้ <laughs> มื้อเช้านี้แล่นไปซื้อน้ำยาพี่น้องซุปเปอร์หมักดก มีสี่สิบแคปซูลสองแสนกีบ เป็นเงินบาทจักเท่าไหร่ มื้อนี้เพิ่นก็มาเทยให้อีกแล้วพี่น้อง ต้นลูกข่อยเด้กระดูกคาคอ นี่เงาอยู่นี่ กระดูกคาคอ มักแห่นกระดูกสั่นแหละ ผู้คนลำมันให้ สีดุดหอดหนีพี่น้องสิมั่งหัวไปเลย มื้อนี้ก็จะถือว่าแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นสิยกร่องให้เลยนะมื้อนี้ ก็บ่อนดุดเฮาก็สิปูนจุดโปไกลเติบ ก็มาฮอดซึ่งประมาณนี้แหละมั้ง ซึ่งอีแม่มานี่ ซึ่งบ่อนเฮาอาบน้ำมาฮอดนี่ โอ้ แจ้งจางปาง ยกแล้วพี่น้องเพิ่นยกร่องให้เลยเนาะ จนสิแล้วแล้วแหละ อันนี้ก็คืออ้ายของเราเองพี่น้อง ลูกป้าเพิ่นมา เป็นคนงานให้เขาเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ แล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็มีแต่ตัดลำมันปลูกได้เลย เพิ่นยกร่องให้เลยเนาะ ทำอิดว่าสิม้างรั้วนะ อีพ่อว่าสิให้ม้างรั้วให้บัดแล้ว <laughs> บัดแล้วเพิ่นบ่ได้ม้างเสีย คนลำมันออกซื่อๆเนาะ ก็พอดีจุเสาไฟนี่ล่ะพี่น้อง กว้างเติบ พอแฮงอยู่เพื่อสิเฮ็ดรั้วแล้ว บ่จักสิเฮ็ดรั้วบ่จักสิปลูก โอ้ย สารพัดบัดนี้ ปลูกแล้วเราก็จะได้รดอีกแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนหมากเผ็ดอีแม่ก็ยังคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ไปหากินข้าวก่อน หิวข้าวแฮงเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ เพิ่นก็แล้วแล้ว พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี